ครับก็ต่อจากวันนั้นเนาะที่โฟโตอิเล็กทริกนะครับ ทีนี้ก็มาต่อนะครับเรื่องทวิภาวะนะครับของคลื่นและอนุภาคนะครับ เอ่อ ทวิภาวะนะครับของคลื่นอนุภาคยังก็ กล่าวถึงนะครับถึงว่า ตกลงเนี่ยว่าคลื่นเนี่ยครับ แสง <laughs> แสงเป็นคลื่นหรืออนุภาคกันแน่นะครับ หรือก็อาจจะรู้สมบัตินะของแสงแล้วแทรกสอดหรือเบนหักเหสะท้อนใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับ ในหลายๆปรากฏการณ์นะครับอย่างเช่นโฟโตอิเล็กทริกเนี่ย เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สามารถที่จะอธิบายความมีคลื่นได้นะครับก็อธิบายไปว่าในรูปแบบของอนุภาคนะครับที่ชื่อว่าโฟตอนนั่นเอง นะ ทีนี้นะครับ แสงเนี่ยมันจะสามารถแสดงพฤติกรรมนะครับกลายเป็นคลื่นได้หรือไม่นะครับก็จะมีตัวอย่างนะแต่วันนี้ก็เป็นสมมติฐานของเดอบรอยนะครับว่า แสงมันจะเป็นคลื่นได้ไหมนะครับแล้วก็จะกลับมาเป็นอนุภาคได้ไหมหลุยส์เดอบรอยนะครับได้เสนอสมมติฐานนะครับปฏิวัติแนวคิดเกี่ยวกับแบบเดิมเนาะ <laughs> เนื่องจากมีสองกลุ่มที่เถียงกันเอ้ยมันคือคลื่นนะแสงส่วนอีกกลุ่มนึงมันคืออนุภาคเดอบรอยก็ทำการรวมด้วยกันนะครับ ด้วยเอ่อก็บอกว่า สมมติฐานของเดอบรอยนะครับ อนุภาคจะประพฤติตัวเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นเนี่ย แอลฟาเรียกว่าความยืดความยาวคลื่นของเดอบรอยนะครับ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับค่าโมเมนตัมนะครับของอนุภาคด้วยนะครับดังสมการ แลมดานะครับเท่ากับ ค่าตัวของพังนะครับส่วนด้วยโมเมนตัมนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ได้เท่ากับ s ส่วน p ดูว่าอันนี้มันจะมีวิสูตรไหมแต่น่าจะมีนะครับ มีด้วยนะครับ พอสี่เจ็ดศูนย์เนี่ยคลินตันโจเซฟเดวิสัน เลสเตอร์ได้ทดลองว่าอิเล็กตรอนนะครับสามารถเลี้ยวเบนผ่าน ผลึกนิกเกิลได้นะครับการที่เกิดเลี้ยวเบนใช่ไหมมันก็ต้องเกิดอยู่ที่กับระยะของตัวสลิตใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้เป็นผลึกของนิกเกิลนะครับเป็นระยะของตัวสลิตระยะ d ไป ปรากฏลวดลายนะครับการแทรกสอดนะครับคล้ายกับการแทรกสอดของคลื่นแสงนะครับ เพื่อยืนยันสิ่งที่เดอบรอยนะครับ ได้นำเสนอไว้นั่นเอง เอ่อก็บอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ย มันสามารถเลี้ยวเบนได้ความจริงอิเล็กตรอนใช่ไหมเรามองว่ามันคือตัวอนุภาคใช่ไหมครับ อนุภาคมูลฐานใช่ไหมครับแต่เนี้ยไอ้เจ้าตัวอิเล็กตรอนเนี่ยครับ มันสามารถเลี้ยวเบนได้นะครับหากมีช่อง ที่พอเหมาะพอสมของมันนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายนะครับการเลี้ยวเบนของอิเล็กตรอนเนาะเป็นเลี้ยวเบนในรูปแบบของวงกลมนะครับมีแถบสว่างแถบมืดนั่นเองครับ แล้วก็จากสมมติฐานนะครับของพังนะครับ ประกอบกับแนวคิดไอน์สไตน์เดอบรอยนะครับ ทำให้สรุปได้ว่านะครับ คลื่นสามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้นะครับ แล้วก็สามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้เช่นกันนะครับ คลื่นนี้ก็คือหมายถึงว่าคลื่นตัวเจ้าตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับที่ประพฤติตัวนะ โดยมีความถี่ F นะครับ หรือว่าความยาวคลื่นแลมดาจะมีพลังงานนะครับ เอช เอฟ นั่นเองพลังงานเป็นก้อนนะครับ ส่วนอนุภาคนะครับมีโมเมนตัม P จะมีความยาวคลื่นนะครับ หมายความว่าอนุภาคเนี่ย ที่มีโมเมนตัมนะครับ จะมีความยาวคลื่นด้วยเช่นกันนะครับ สมบัติดังกล่าวจะเรียกว่าทวิภาวะของคลื่นและอนุภาค คลื่นมีความถี่มีพลังงานใช่ไหม ส่วนโมเมนตัมนะครับ ก็จะมีความยาวคลื่น ถูกไหม สมบัติดังกล่าวเรียกว่าทวิภาวะของคลื่นและอนุภาค มาดูตัวอย่างนะครับ อิเล็กตรอนนะครับ มวล เก้าจุดหนึ่งหนึ่ง คูณสิบยกกำลังลบสามสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ความเร็วนี้นะครับ จะมีความยาวคลื่นนะครับ เท่าไหร่ ทีนี้เราจะหาโมเมนตัมนะครับ จากเจ้าตัวอิเล็กตรอนตัวนี้ การที่จะหาความยาวคลื่นได้ เอามวลไปหาความยาวคลื่นนะครับ <laughs> ก็จะต้องผ่านโมเมนตัม ก็จะได้ P เท่ากับ เอ็ม วี เนาะ ก็นำมาแทนนะครับ M คือมวล V คือความเร็ว ทีนี้ก็นำมาแทนนะครับ เจ้าตัว P โมเมนตัมนี่เนาะ แล้ว H ก็เป็นค่าคงตัวของพัง ก็จะได้ค่าความยาวคลื่นมา อันนี้เรียกว่าความยาวคลื่นของเดอบรอยนะ ก้อนหินมีความยาวคลื่นไหมนะครับ ก็มีนะครับ ถ้าใช้สมมติฐานเดอบรอยนะ ยิงก้อนหินนะครับ มวลสองขีดเนี่ยสองร้อยกิโลสองร้อยกรัมนะครับ ด้วยอัตราเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาทีมองก้อนหินสองขีดเนี่ยเคลื่อนที่ความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาที มีความยาวคลื่นไหม บางคนมองว่าไอ้ลูกก้อนหินมันขับผ่านเนี่ย มันผ่านมันจะเป็นคลื่นได้ด้วยเหรอ ถ้าเป็นสมมติฐานเดอบรอยก็คือมันประพฤติตัวเป็นคลื่นได้นะครับ แต่ เมื่อเราลองมาคำนวณแล้วนะครับ เราจะพบว่าความยาวคลื่นของมันเนี่ยมีความสั้นมากๆเลย หนึ่งจุดหนึ่ง คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสี่เมตรเลย ถือว่าสั้นมากนั่นเอง ก็เราก็แทบมองไม่เห็นครับเกี่ยวกับก้อนอนุภาคนะ จบนะครับ เก็บตกเล็กน้อยเนาะ เรื่องจริงของเราก็คือการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ทีนี้นะครับกลศาสตร์ควอนตัมที่ศึกษานะครับเกี่ยวกับสิ่งเล็กๆเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างได้บ้างครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนะครับ ก็คือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนครับกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนครับ การประดิษฐ์แสงเลเซอร์นะครับหรือประดิษฐ์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มาดูตัวแรกนะครับกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนาะ จากการที่เรารู้นะครับว่าอิเล็กตรอนเนี่ยก็สามารถเป็นคลื่นได้นะครับหรือคลื่นความยาวเนี่ยน้อยกว่าแสงนะ เมื่อไปตกกระทบเล็กมากๆนะก็ใช้สมบัติของคลื่นได้นะครับเนาะก็คือการสะท้อนนั่นเองนะ อิเล็กตรอนเป็นสะท้อนนะครับ และเราสามารถนะครับควบคุมการเคลื่อนที่อิเล็กตรอนด้วยสนามไฟฟ้าได้นะ เราจะเรียกว่าเป็นอิเล็กตรอนแบบส่องกราดนะ หลักความนี้แน่นอนด้วยอันเก่า อันนี้ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวครูมาสอนหลักความไม่แน่นอนนะ ท้ายข้ามครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อน กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับมีสองชนิดเนาะก็คือแบบส่องผ่านนะครับแล้วก็แบบส่องกราด แบบส่องผ่านนะก็คือทะลุไปเลยกับแบบส่องกราดนะครับ โดยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนนะครับได้ผลพวงมาจากควอนตัมเนาะ มีกำลังขยายถึงสี่ล้านเท่านะครับ ได้ความละเอียดถึง ศูนย์จุดห้า นาโนเมตรส่องวัตถุเล็กมากๆได้นั่นเอง อันนี้ก็เป็นกล้องแบบส่องผ่านครับกับกล้องแบบส่องกราดเนาะ ละอองเรณูของดอกทานตะวันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเลเซอร์นะครับเนาะ เลเซอร์เนี่ยก็เหมือนกับเราใช้ สมมติฐานของโบเลยนะครับเนาะก็อยู่ในภาวะกระตุ้นกับการปล่อยนะครับ ภาวะการปล่อย แต่เลเซอร์เนี่ยครับนะถูกเสนอนะครับโดยไอน์สไตน์นะครับ เอ่อก็บอกว่าอิเล็กตรอนนะครับที่ถูกกระตุ้นให้อยู่สถานะกึ่งเสถียรเนี่ย จนกระทั่งมีโฟตอนมีพลังงานนะครับเข้ามา มากระตุ้นนั่นเองนะครับอะตอมก็จะกลับสู่สถานะพื้นโดยปล่อย โฟตอนนะครับอันนี้ความสำคัญนะครับ ปล่อยโฟตอนที่มีความถี่เฟสและทิศทางการเคลื่อนที่นะครับที่มากระตุ้น เรียกว่าการปล่อยโดยกระตุ้นนะครับจะเป็นดังรูปนี้ อะตอมที่ใช้ผลิตเลเซอร์จะต้องอยู่ในสถานะ กึ่งเสถียรนะครับกึ่งเสถียรก็คืออยู่ณบริเวณตรงกลางนั่นเอง กึ่งเสถียร ทีนี้ครับเมื่อมันถูกกระตุ้นใช่ไหมก็ลอยขึ้นหรือว่าตกมานะครับ มันก็ปล่อยพลังงานออกมานั่นก็คือเจ้าตัวเลเซอร์นั่นเองนะครับ เลเซอร์นะก็จะมีสามชนิดนะครับ ก็เป็นเลเซอร์ทับทิมเนาะเลเซอร์แก๊สนะครับ แล้วก็เลเซอร์เคมีนะครับ อันนี้เป็นตัวเลเซอร์แก๊สนะครับ อันนี้ทับทิมเนาะไม่เขียนบอกไว้แล้ว ก็ใช้แก๊สนะครับอยู่สองสถานะกระตุ้นกับพื้นเนาะครับเนาะ ทีนี้นะครับเลเซอร์เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ซี ดี นะครับ เครื่องพิมพ์เลเซอร์ ตัวชี้เลเซอร์ laser pointer สีแดงสีเขียวนะครับ ก็เกิดจาก กระบวนการควอนตัมทั้งหมดนะครับเนาะ ทีนี้ก็มีเจาะลึกนะครับ เกี่ยวกับการตัดชิ้นเจาะ ชิ้นงานโลหะนั่นเองนะครับ วัดระยะห่างนะครับ อยู่โลกกับดวงจันทร์ได้ด้วยนะครับ ก็ใช้ตัวเลเซอร์ยิงไป อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เราใช้โฟนไอโฟนนี้นั่นเองนะครับ โดยนะครับคุณจะสรุปย่อๆเนาะก็คือเจ้าตัวพวกไดโอดนะครับกับทรานซิสเตอร์นะ ก็จะใช้เกี่ยวข้องกับควอนตัมก็คือเป็น เอ่อเป็นสารกึ่งตัวนำนะครับเนาะ ใช้ชนิดบวกแล้วก็ลบนะครับ มาดูที่ปลายเป็นหนึ่ง ก็เอาองค์ประกอบด้านเคมีนะครับมาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง ก็จบนะครับอันนี้ก็เป็นสรุปเนื้อหาเนาะภายในบทเรียนนะ อย่าลืมนะครับไปทำ จี แพท ไปสเต็ปครูนะครับเรื่อง อะไรนะควอนตัมนะครับเชิงแสงนะครับแล้วก็โฟตอนนั่นเองนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับบทนี้นะครับฟิสิกส์อะตอมนะครับ เหลืออีก สองอาทิตย์นะครับเราจะขึ้นสู่ฟิสิกส์อนุภาคนะครับเนาะ ก็จะเป็นการปล่อยรังสีต่างๆค่าครึ่งชีวิตอะไร นิดหน่อยนะครับก็จะเหลือเก็บแค่เท่านี้นะครับอีกสองอาทิตย์นั่นเอง ครับวันนี้ก็น่าจะจบบทเรียนนะครับสิบนาทีเอง คุยคนเดียวไม่รู้จะพูดอะไรนะ นักเรียนก็ลองศึกษาดูนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ